โอเคทุกคนวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ Love Live School Idol Festival Global เนาะใช่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอัปเดตที่ครบ หก ปีของ Love Live แล้ว ใกล้แล้วหรือเปล่านะ ยังไม่แน่ใจ น่าจะไม่ถึง แต่ว่าก็ยินดีกับเกมนี้ด้วย ซึ่งเป็นเกมที่เราเล่นมาค่อนข้างนานมาก เราเล่น Love Live มา สามถึงสี่ ปีได้แล้ว อืม ใช่ ก็รู้สึก happy มาก ก็คิดว่าน่าจะเล่นเกมเนี้ยไปอีกนานเลย <laughs> เนาะ เราจะหมดตัวกับเกมนี้ไปด้วยกัน สำหรับคนที่รัก Love Live เนาะ <laughs> โอเคมา ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสุ่ม Step Up ปีสาม กันนั่นเองเนาะ เป็น special อืม นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังว่ามีอะไรบ้าง
メタルやパンクも
โอเค ซึ่งเกมก็อัปเดตได้ค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วแหละ จากหลังจากที่อัปเดตพวกแจกของอะไรพวกนี้คือแจกเยอะมากๆ อ่ะ ก่อนอื่นเราขออธิบายตรงนี้ก่อน Special Event คือตรงบอกว่าตรงเนี้ยอยากให้ทุกคนเล่น อยากให้ทุกคนทำขยันเล่นขยันปั่นกันมากๆ เพราะ
出会いの季節、
เพราะว่าเกมแจก ยู อาร์ เยอะมากๆ เดี๋ยวจะบอกว่ากี่ใบ นี่ตรงนี้อย่างที่เห็นได้ชัด
めてみない？
ถ้าเราเก็บคะแนนครบเท่าไหร่ สามล้านเหรอ สามล้านห้าแสน อืม ได้ ยู อาร์ เลยหนึ่งใบฟรีๆ เนาะ โอเค อันเนี้ยและ อันเนี้ยและหนึ่งใบ อ่ะ ช่วยนับด้วยนะ ยู อาร์ หนึ่งใบ
放課後
ส่วนตรงนี้
近くでショッピングできればいいのに。
เราก็เหมือนเหมือนเหมือนเอ่อ ครั้งที่แล้วที่เราเล่นเก็บ
チューナにデパートを建てちゃう？
ของเนาะแล้วก็เอาของไปแลก อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเอาของ ก่อนที่เราจะไปดูของที่ใช้คาถาแลก เดี๋ยวเราดูของตรงแต้ม point ที่เราเก็บได้ครบก่อนว่ามีอะไรบ้าง คลิปนี้น่าจะยาว ซึ่งอาจจะไม่ได้ตัดด้วย ต้องขอบอกก่อนเนาะ เพราะว่า เพราะว่าช่วงนี้คลิปดองเยอะมากๆ แล้วก็ไม่อยากดองเยอะ อืม คลิปนี้อาจจะรัด รัดลงก่อนคลิปเก่าด้วยซ้ำ อืม อ่ะ อันนี้ก็ของเหมือนเดิมเนาะ เหมือนครั้งที่แล้วเลยที่แจก แต่ตรงนี้ที่แปลกไปนี่ เก็บครบ หนึ่งร้อยสิบ แต้ม ได้ ยู อาร์ ไปอีกหนึ่งใบ ก็เท่ากับได้สองใบแล้ว อืม ตัวนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิม อันนี้เออเหมือนเดิม
メタルやパンクもいい曲が多いな。
แล้วก็ตรงนี้จ้ะ ไฮไลท์ เก็บครบสองร้อยสามสิบห้าแต้ม
例えるなら心が湧き上がる
ได้ตั๋วสุ่ม ยู อาร์ ไปอีกสองใบ
感じ。
ตอนนี้เป็นสี่แล้วนะ นี่คือสี่ใบแล้วทุกคน ยังไง ถ้าเกิดเราปั่นจนครบตรงเนี้ย ยังไงได้ ยู อาร์ แน่ๆสี่ใบแล้วอะ เออ <laughs> อ่ะ ไปดูต่อว่าจะหาได้จากไหนอีก
わお、
ตรงส่วนนี้
イベント開催中なの？
เป็นส่วนที่ให้เก็บ เอ่อคาถามาแลกเนาะ
私たちもこのウェーブに乗りましょう。
แล้วทุกคนดูนี่ แลกตั๋ว ยู อาร์ ได้สามครั้ง บวกกับของเก่าเมื่อกี้อีกสี่ใช่ปะก็เป็น ห้า หก เจ็ด ถ้าเราเก็บ หมายถึงว่าถ้าเราเก็บครบนะ สามสิบ เราจะได้ตั๋ว ยู อาร์ สามสิบ เอ้ย เราจะได้ตั๋ว ยู อาร์ อีกสามใบ ทุกคน
世界でも
คือมันสุดมาก มันเป็นการแจกที่เยอะมาก รวมๆแล้วถ้าเราเล่นตรงเนี้ยครบ เราจะได้ ยู อาร์ ทั้งหมด เจ็ด ใบ แบบ ยู อาร์ แน่ๆ เจ็ด ใบอะ เออ แนะนำให้เล่นเลยนะทุกคนตรงเนี้ย โอเค แล้วก็มีอีเวนต์ Medley Festival คานันกับ อืม ลิโกะ ใช่ก็มาปั่นกันด้วยนะจ๊ะ น่ารักมาก
スクーアイドルのキラキラ感。
และส่วนสำคัญที่เราจะมาสุ่มวันนี้ นั่นก็คือ special Step Up ปีสามนั่นเอง เนาะซึ่งจะบอกก่อนว่า ตัวปอนอ่ะไม่ได้อยากได้เอ่อเซตของปีสามเท่าไหร่ แต่มันมีอย่างนี้ คือ ที่เราจะสุ่มอ่ะเพราะว่าเราอ่ะตั้งใจว่า
今日もvery ビッグなシャボン玉を作りましょう。
เราจะรีบหา รีบหาตัวโน้ตตรงนี้
ショータイムの始まりです。
เนี่ยรีบหาไอ้ตัวโน้ตตรงเนี้ยเนี่ยเพื่อเอาไปเล่นแล้วก็เก็บเออคาถาให้ทันเพราะว่าปอนกลัวไม่ทัน ใช่ แล้วก็ส่วนคิดว่าเอ่อตู้ special ปีสามของฝั่งอควาเนี่ยที่ปอนอยากได้มาริเนี่ยคาดว่าน่าจะมาหลัง
まだ休 憩は早いんじゃない？
Medley Festival หมด ซึ่งปอนคิดว่าน่าจะเก็บทันอยู่ที่พอที่จะเปเปมาริทันเนาะน่าจะทันอยู่ยังไงก็ต้องแบบลองดูอ่ะอืมเพราะว่าอันเนี้ยอยากมาสุ่มเพราะว่าคือส่วนตัวนะก็ไม่ค่อยได้อยากไม่อยากได้ปีสามเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไม่ได้
マウイと一緒に頑張りましょう。
main แต่ว่าอยากได้เพราะว่า skill ของเอลินิโกะโหดมาก ถ้าเกิดได้จะดี ส่วนโนโซมิอะปอนเฉยๆ แต่ถามว่า main ใครที่สุดในนี้ก็จะเป็นโนโซมิอยู่แล้ว ถ้าได้ก็โอเคเนาะคืออ่าน skill มาแล้ว คือเออถ้าจำไม่ผิดนะจำ skill ของนิโกะได้ก็คือนิโกะอะจะเป็นจะเพิ่มคะแนนให้ปีสามจะ boost คะแนนให้ปีสามเนาะใช่ซึ่งมันดีมากทุกคน เพราะว่าเป็นทีม pure ด้วยแล้วทีม pure ปอนปีสามเยอะมาก ก็เลยอยากได้แล้วการน่ารักด้วย ส่วนเอลิปอนจำได้ว่าเป็น boost ปอนไม่มั่นใจว่า skill อะไรอะแต่ว่าไปดูของช่องช่องหนึ่งมา น่าจะเป็น skill คล้ายๆกับเอลิใบเก่าใบใบที่ครบรอบตอนห้าปีอะถ้าจำไม่ผิดนะเพราะช่วงนั้นปอนไม่ได้เล่น ส่วนโนโซมิเป็นสกอร์เหมือนไอเป็น skill เหมือนอูมิ special ใบเก่าเลยก็คือ boost คะแนนประมาณสองพันกว่า
春は出会いの季節。
คือตอนนี้ปอนเริ่ม
ときめ練習をしなくちゃ。
สงสัยแล้วว่า คือมันปูให้ทั้งเอ่อโนโซมิแล้วก็อูมิอ่ะมาเป็นแบบแค่เพิ่มสกอร์ สองพัน กว่า ซึ่งปอนคิดว่าในครั้งหน้าถ้าไปอ่ะมันอาจจะเป็นลินด้วยหรือเปล่าที่เป็นสกอร์เหมือนแบบเป็นเป็นทีมลิลลี่ไวไปเลยที่เพิ่มสกอร์ล้วนอะไรเงี้ยอืมไม่มีไม่ได้มีเอฟเฟกต์ boost ให้คนอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถือว่าเป็นโหดมันก็โหดอยู่นะ สองพัน กว่าทุกคนเวลสี่ สองพัน กว่า
まさか
ในขณะที่ยู
ニコのこと忘れたりしてないよね。
อาร์ ยู อาร์ ใบอื่นมัน boost แค่ หนึ่งพัน กว่าๆเท่านั้นอะอืมอันนี้แหละคือผลดีของการ special ที่แบบหลายใบที่เราควรมีอะอืมโอเคเราก็พูดมาเยอะพอแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตรงนี้สามครั้งก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบใจแล้วก็ได้ฟรีอีกหนึ่งครั้งคือปอนจะบอกก่อนนะว่า
メタルやパンクもいい曲が多いな。
ปอนหวังยู อาร์ ไหมก็หวังนะ แต่คือถามว่าถ้าไม่ออกเป็นไรไหมไม่เป็นไร แต่ขอ เอส อาร์ เยอะๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ปอนไม่แน่ใจนะว่าคลิปนี้จะปล่อยตอนไหน แต่ว่า ถ้าปอนทำคลิปที่สุ่ม Blue Ticket ไปแล้ว ห้าสิบ ใบ ห้าสิบห้า ใบ ซึ่งปอนอยากทำอีก ก็เลยว่าจะรีบหา ยู อาร์ เพื่อที่จะเอามาแลก Blue Ticket เอ้ย เอส อาร์ เพื่อเอามาแลก Blue Ticket เนาะ อืม ให้ได้เยอะๆ แล้วก็สุ่มรวดเดียวไปเลยเหมือนคลิปที่แล้วประมาณ ห้าสิบห้า หกสิบ อะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มี สิบสอง แล้วก็เดี๋ยวสุ่มไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย เออ เพราะว่าอยากได้การ์ดเอามาเผาด้วยแหละประเด็น <laughs>
今日は
โอเค เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนที่คลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้คลิปนี้น่าจะพูดยาว
春は出会いの季節、ときめきの季節です。あなたもアクアと
แล้วไม่ได้ตัดเลยนะ
絆
น่าจะไม่ได้ตัดเลยแหละเพราะว่าขี้เกียจด้วย
を深めてみない？
เพราะว่าคลิปดองเยอะจะเอาเวลาไปตัดคลิปดองเนาะ ส่วนคลิปนี้น่าจะปล่อยรัด เพราะว่ารู้สึกว่าเราปล่อยคลิปคลิปช้าจากตัวเกมอัปเดตอะละนานมากแล้วอะ อืม โอเคมา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ถั่วเขียวกันดีกว่า สุ่มตู้นี้เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้สุ่มตู้นี้นะ เราจะสุ่ม Step Up เนาะ ส่วนตู้นี้เราจะใช้ตัวเขียวเปไปเรื่อยๆ เผื่อนิโกะออกก็จะดีมาก คือไปดูในเพจ เออ Love Live มาออกคนได้เยอะมาก คนได้แบบสุ่มห้าใจสุ่ม ticket เขียวแล้วแบบออกคือแบบได้กันเยอะมากๆ <laughs> โอเคมา อันนี้ของจริง
スクーアイド
ถามว่าเราหวัง special ไหม เราหวังมาก แต่คือเราอะอยาก
アクアは世界でも通用すると思うの。
เราขอใบอื่น ยู อาร์ ใบอื่นก็ได้ ใบที่แบบเป็นธรรมดา ยู อาร์ ธรรมดาอะไรเงี้ย เพราะว่าปีสามอะปอนมีค่อนข้างเยอะมาก คือตามใจจริงอะ ถ้าอยากให้ออกในสามคนเนี้ย อยากให้ออกนิ นิโกะนะ ถ้าเกิด ถ้าเกิดเลือกได้หนึ่งคนจริงๆ อยากให้นิโกะออกมาก เพราะว่าปีสามของปอนมันสีเขียวมันเยอะมาก แล้วแบบมันจะช่วย boost แบบ สกอร์ใน ในอีเวนต์ สกอร์แมตช์อะไรพวกเนี้ยได้ ได้ดีมากเลยอะอืม
今日はメリーにビ
แล้วคือหนึ่งในเนี้ยที่เลือกก็คือนิโกะน่ารักที่สุดแล้วเนาะ ในหมายถึงใน ในภาพรวมของการ์ดนะ
今日は
ใช่ มามามา
メタル
มามามา
メタル
เอลิ
生徒会長って大変そうに見えるでしょ？
ถ้าเกิดไล่ตามลำดับการ์ดที่อยากได้ในกล่อง
実際結構大変じゃないの。
สาม special สามคนเนี้ย ถ้าไล่เลยนะ หนึ่งนิโกะ สองเอลิ สามโนโซมิ ที่อยากได้มากๆ เพราะเอลิอะ skill อะปอนอธิบายไม่ถูก แต่ว่าเราสามารถใช้เอลิไป support ทีมอื่นได้ด้วยอะ
小さい頃イベントね。
ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบมันจะดีมากๆทุกคนถ้าได้มา มารอบแรก มามา โอ้ my god โอเค นี่เรายอมแบบเสียสละใจจากการที่จะไปเปย์ special มาริเพื่อจะมาเปย์ตู้นี้เลยนะ โอเคมา ขอให้เราได้ ยู อาร์ เลยก็จะดีเนาะ ขอให้ได้สักสักใบหนึ่งอะ ขอแค่นี้ จริง คือมันเจ็บใจจากคลิป ไอตอน bubble มาริไปแล้วอะ ร้อยห้าสิบฟรีหนึ่งคือไม่ได้ ยู อาร์ เลยอะทุกคน หวังว่าครั้งนี้น่าจะออกสัก step หนึ่งเนาะ โอเค ไป นิโกนิโกนี่ โฮ one เอช อาร์ What the hell ทุกคนรอบแรกก็เกลือแล้ว เกลือแบบ what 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 Oh my god คือดูคนอื่นเขาสุ่มเอาสุ่มเอา ยู อาร์ แม่งออกเอาออกเอาอ่ะทุกคน โอ้ยแล้วดูเราดิ ดวงเราทำไมเป็นอย่างเงี้ย มามามาโนสมิปาวาจูนู Please come home please please เฮ้ย เอส อาร์ เยอะๆ คือพอเวลาเราไม่ต้องการ ยู อาร์ เอส อาร์ ก็ออกแค่ใบเดียว คือถามจริงมันใช่หรอ ที่พอไม่อยากได้ ยู อาร์ เอส อาร์ ออกแค่เนี้ย Oh no no ฮาราโช อันนั้นได้ เอส เอส อาร์ แน่นอนหนึ่งใบ Oh my Oh my god Oh my god Oh my god please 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 come home yes Oh my god Oh Oh really Are you kidding me Oh Oh my gosh ไม่คิดว่าจะ special จะออก Oh my god thank you thank you แล้วคือนิโกะไงประเด็นน่ะ ขอบคุณมาก โอเค
アクアは世界でも
หุยน้ำตาจะไหลอะเดี๋ยวพูดจริงแต่มันยังไม่ไหลนะ
課題に
โอ้แล้วตู้เนี้ย <laughs> ก็เก็บไว้ก่อนเผื่อได้นิโกะอีกใบหนึ่ง
スクーアイドル。
โอเคมาอีกรอบนึง อันนี้ครั้งฟรีสุ่มไปเลย โอ้ย โอ้ my god โอเค ใบไหนก็ได้จริงๆ แค่ ยู อาร์ ออกก็คือโอเคแล้วอะโอ้โอ้เซตอะไรนะ Police เหรอ แล้วคือเรามีการ์ดคู่กับโคโตริแล้ว แล้วรู้เลยไหม เอริใบนี้โหดมากทุก สิบสาม วิโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม หกร้อย สกอร์ แล้วคือเอาไป boost กับนิโกะใบเมื่อกี้ เพียวด้วย Oh my god thank you so much Love Live School Idol Festival <laughs> จะบอกว่าตอนแรกยังด่าอยู่เลยไม่ใช่เหรอ โอเคทุกคน ครั้งนี้ถือว่าสำหรับเรา เอ้า Love Gem มาแปด shop item ได้มาจากไหนเอ่ย
アクアはスクーアイドルの
ทุกคนจะบอกว่ามันคุ้มมาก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 จริงๆ thank you so much ประกาศ ยู อาร์ ฉันหายไปไหนอะ
あ、春はスクーアイ
ยู อาร์ ยู อาร์ ยู อาร์ น่าจะอยู่ในนี้แหละ
メタルやパンクも。
อ๋อ เราไม่ได้กดตรงนี้นี่หว่า ลืม Oh my god she's so cute อ๋อ ตอนนี้ Idolize อยู่นี่หว่า ลืมไปมัน Idolize ให้แล้ว
ハルミくん、
She's so cute Oh my god
腰 痛げなりしてないよ。
โอเค ก็คลิปนี้น่าจะยาวมากแล้ว ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า น่าจะเป็นคลิป scouting ของ Special Mari เลยเนาะ โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย